เอาละที่เห็นอยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ ก็รู้แล้วนะว่าวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ Wahoo นะครับผม Wahoo เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าเขาเป็นผู้ผลิตเทรนเนอร์เป็นผู้ผลิต My Computer เป็นผู้ผลิต Heart Rate นะครับเป็นผู้ผลิต Power Meter และเป็นเจ้าของ Speed Play ด้วยนะครับผมและตอนนี้นะเขาก็มีซีรีส์ใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งนั่นก็คือ Element นะครับซึ่งเป็น Element Gen ที่ สาม แล้วนะครับโดยเวลาเปิดตัวทีเปิดพร้อมกันเลยนะเรียกเรียกว่าแทบจะพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ Gen ที่สามเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วย Element Ace Element Roam และ Element Bolt นะครับเวอร์ชันสามนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยผมจะไม่ไม่ไม่ได้มาเล่าเรื่องแบบว่าผลิตภัณฑ์ว่าแบบมันมีฟีเจอร์อะไรนะผมจะมาเล่าประวัติ ของ Wahoo Fitness ให้ฟังนะครับผมเดิมทีเนี่ยนะครับ Wahoo Fitness นะครับก่อตั้งโดยชายที่มีชื่อว่า Chip Hawkins นะครับก็เป็นนักธุรกิจเนาะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจมาอยู่แล้วนะครับโดยธุรกิจที่เขาทำก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า Wahoo Dock ซึ่ง Wahoo Dock คืออะไรเขาบอกว่า Wahoo Dock เนี่ยนะมันก็คือท่าเทียบเรือ แต่ว่ามันไม่ใช่ท่าเทียบเรือแบบแบบขนาดใหญ่โตอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าเป็นท่าเทียบเรือที่เอาไว้ติดไว้ที่บ้านอะเรียกว่าถ้าเกิดว่าแบบคนที่มีบ้านอยู่ติดติดอยู่ริมน้ำเนาะติดอยู่ริมทะเลสาบหรือว่าติดอยู่ริมแม่น้ำอย่างเงี้ยเวลาเขาจะเอาเรือขึ้นเรือลงเนี่ยนะมันลำบากใช่ไหมไอ้ Wahoo Dock เนี่ยนะครับก็คือแบบว่าเรียกว่าขับเรือเข้ามาใน dock เสร็จปุ๊บมันสามารถยกขึ้นมาได้ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริเวณบ้านจะซ่อมจะทำอะไรเรือเนี่ยนะก็อยู่ใน garage เนี่ยมันเท่มากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีราคาสูงนะเอาไว้ขายพวกเศรษฐีเท่านั้นโดยเฉพาะนะครับคนที่มีอาจจะกินเนาะก็ซื้อเลือกซื้อกันแต่ไอตัว Wahoo Dock นะครับซึ่งไอชื่อของ Wahoo เนี่ยนะมันมาจากสองอย่างด้วยกันนะครับซึ่งก็คือมาจากปลาที่มีชื่อว่า Wahoo ที่อาศัยอยู่บริเวณที่นั่นก็คือแอตแลนตาจอร์เจียนะครับที่สหรัฐอเมริกา กับอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นชื่อปลาแล้วด้วยนะมันชุกชุมมากเลยใช่ไหมแม่น้ำที่นั่นก็เลยดันชื่อว่าแม่น้ำวาฮูเข้าไปด้วยนะครับเขาก็เลยเอาชื่อของสถานที่กับชื่อของปลาเนี่ยไปตั้งเป็นชื่อบริษัทนะครับเอาละแล้วเสร็จแล้วทีนี้นะครับจากคนที่ทำ docking เนี่ยนะครับสำหรับเรือเล็กๆที่เอาไว้ใช้ในบ้านในอะไรอย่างเงี้ยนะเออเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยนะครับชีวิตนี้เขาจะต้องการอะไรอีกใช่ไหมอยู่ดีๆหันเหมาทำเทรนเนอร์ได้ยังไงนะมันมีเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่า Chip Hawkins เนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเนี่ยนะเกิดดำริขึ้นมาว่าฉันอยากจะแข่งจักรยานนะครับก็โอเคเขาก็ไปแข่งแน่นอนครับเนื่องจากว่าเขาเป็นนักธุรกิจทำงานเยอะเพราะฉะนั้นเวลาการซ้อมมันก็จะน้อยไปด้วยเป็นโดยปริยายถูกไหมแล้วเขาไปแข่งแน่นอนครับเกิดอะไรขึ้นแพ้ <laughs> พอแพ้แล้วยังไงอ่ะคือพอพอแพ้แล้วยังไงก็มันก็ควรจะเป็นปกติธรรมชาติมันก็ฉันซ้อมน้อยแต่เรื่องมันมีอยู่ว่าเขาแพ้อยู่คนคนหนึ่งที่ทำให้เขาแบบว่ายอมไม่ได้ซึ่งนั่นก็คือภรรยาของเขานั่นเอง นะครับชิปเนี่ยครับแพ้ภรรยาตัวเองในการแข่งขันไตรกีฬานะครับซึ่งนั่นก็เลยเป็นความแค้นที่แบบว่าเฮ้ยฉันคือหัวหน้าครอบครัวนะถูกเมียตัวเองแบบว่าบูลลี่นะว่าแบบขี่จักรยานไม่ได้เรื่องเลยนะคือมันเจ็บแค้นเข้าไปในหัวใจนะครับสิ่งที่เขา ปฏิญาณตนตอนตอนนั้นเลยนะ แข่งข้างหน้านะฉันจะต้องชนะเธอให้ได้ เอ้า แต่ว่าฉันไม่มีเวลาฉันจะทำไง ฉันจะ train บนเทรนเนอร์ และนั่นเองนะครับก็ทำให้ชิปรู้ตัวได้ว่าการการซ้อมบนเทรนเนอร์เนี่ยนะมันน่าเบื่อมากแค่ไหน เพราะสมัยนั้นมันไม่มี smart trainer ต้องให้เข้าใจก่อนว่าสมัยนั้นเนี่ยนะมันมีแต่แบบพวกเทรนเนอร์ที่ปรับมือปรับปรับมือตามมือนะครับผมซึ่งไอ้เทรนเนอร์ปรับมือปรับมือตามมือ มันไม่เหมือนขี่บนถนนไงมันขี่ไปแล้วมันมันน่าเบื่อมากมันเจ็บปวดมากนะครับผมแล้วก็มีเทรนเนอร์อะไรไหมที่มันแบบว่าพอจะ simulate ไอ้แบบว่ายิ่งขี่เร็ว แล้วมันยิ่งหนืดมากขึ้นมันยิ่งแบบว่าเหนื่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยนะตอนนั้นก็มีแต่เลอมองหน้าตาที่มันคล้ายกันแต่ว่าไอ้ตัวเลอมองเนี่ยนะที่มันใช้ใบพัดตีกับอากาศเนี่ยนะข้อเสียของมันก็คือแบบว่าโอ้โหมันเสียงดังเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าซ้อมกันทีนี่คือบ้านแตกเลยคือไม่ต้องคนในบ้านเนี่ยไม่ต้องคุยกันเลยนะครับก็เลยเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าเออถ้างั้นฉันจะทำสิ่งที่มีชื่อว่า Smart Trainer ขึ้นมา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเลยนะ Chip Hawkins เนี่ยนะเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเลยนะครับเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยนะครับเขาเลยบอกว่าเออถ้างั้นเอางี้ก่อนก่อนก็แล้วกันฉันไม่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อนฉันขอทำไอตัว heart rate นี้ก่อน heart rate monitor ฉันอยากทำ heart rate monitor ในแบบฉบับของฉันเองซึ่งซึ่งสมัยนั้นมีขายแล้วนะแต่ว่าฉันอยากทำของฉันเองไอ้ทำเพราะว่าฉันฉันรู้สึกว่าไอ้ heart rate monitor สมัยนั้นที่มันที่มันมีขายอยู่อะคือมันแบบมีแต่ ANT Plus ไงมันก็แบบว่าเชื่อมต่อกับโปรโตคอลที่อันมันธรรมดามากเลย แต่ฉันอยากทำให้มันเชื่อมต่อบลูทูธได้อะและให้มันมา reflect ขึ้นมือถือฉันอะ เป็นอย่างเงี้ยฉันก็จะได้ดูได้ไงแล้วฉันก็จะได้ไม่ต้องมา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 ดูแบบฉันฉันอยากจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำอะไรต่อ เขาก็ทำไอ้ตัว heart rate monitor อันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียน source code เข้าไป เสร็จแล้วที่นี้เขาก็เลยเอาไปไปไปโพสต์บน Reddit บอกว่าเนี่ย source code ของเขาเนี่ยมันเยี่ยมมากเลยนะ แต่เสร็จแล้วที่นี่นะ มันมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง ที่อยู่ใน Reddit เนี่ยนะ ก็เข้ามาแล้วก็บอกว่า เฮ้ย source code ที่มึงเขียนมาเนี่ยมันห่วยมากเลยนะ เกิดความไม่พอใจขึ้นมาครับ เป็นไง คือ Chip Hawkins เนี่ยเป็นคนที่ใครจะมาหยามก็ไม่ได้นะ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงเขียน source code ได้ได้ดีกว่านี้นะ มึงมาเลย มาหากูที่แอตแลนตาจอร์เจีย ปรากฏว่าไอตอนที่เขามาหานะครับเขาก็เขียน source code สำหรับไอตัวเนี้ยที่มันดีขึ้นมากว่าได้ ชิปเกิดอาการถึงเรียกว่าตรัสรู้ขึ้นมา เออเขาเขียนได้ดีกว่าเรา เออถ้างั้นนายมาทำงานให้เราไหม ซึ่งไอคนนี้ก็เลยได้เป็นหัวหน้า Chief of Technical Officer <laughs> นะครับให้กับให้กับ Wahoo Fitness ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ และนั่นก็คือผลิตภัณฑ์แรก ๆ ของ Wahoo Fitness นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่สองเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากเทรนเนอร์ แล้วเขาก็ทำเทรนเนอร์ขึ้นมา โดยที่แบบว่าร่วมมือกันแบบว่าใช้แพลตฟอร์มที่แบบว่าคิดว่าดีอยู่แล้วนะครับทำสิ่งที่มีชื่อว่า Wahoo Kickr โผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็น Smart Trainer รุ่นแรกเลยนะครับของ Wahoo Fitness ออกมาจากบริษัทเลยทีเดียว ซึ่งคุณลักษณะของ Smart Trainer นะครับในสมัยนั้นเนี่ยนะเรียกว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดเยี่ยมมากเลย เพราะว่าอย่างที่หนึ่งเลยนะมันเงียบลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ และอย่างที่ สอง มันสามารถปรับแรงหนืดได้ตามความเร็วนะครับเชื่อมต่อกับ Zwift ได้เชื่อมต่อกับไอ้คอมพิวเตอร์โปรแกรมคอมพิวเตอร์อื่นๆได้เกมได้ในสมัยนั้นนะครับทำให้การขี่จักรยานในบ้านเนี่ยนะมันไม่น่าเบื่อเหมือนกับอีกต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ปฏิวัติวงการเลยทีเดียว แต่ชิปเองนะครับก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นนะครับ นอกจากจะมี Wahoo Kickr แล้วเขาบอกว่าถ้างั้นฉันควรจะต้องมี Wahoo Kickr Snap ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวถัดมานะครับที่เอาไว้ใช้จับดุมล้อ แล้วก็ สามารถปั่นได้โดยที่จะได้ตัวเองจะได้ไม่ต้องถอดล้อออกมานะครับทำให้มันสะดวกกับ user บางประเภทนะครับที่ต้องการใช้อย่างนี้นะครับซึ่งก็ทำให้บริษัทเนี่ยขายดิบขายดีโผล่ขึ้นมาอีกนะครับยอดขายเพิ่มสูงขึ้น เท่านั้นยังไม่พอครับจิ๊กซอว์ชิ้นถัดมานะครับที่ชิปมองไว้ ซึ่งนั่นก็คือ bike computer ซึ่ง bike computer สมัยนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องแบบว่า set up ผ่านไอตัว head unit เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ ไม่มีแอป ไม่มีอะไรให้ใช้งานอย่างนั้นนะครับซึ่งก็จะต้องแบบว่ากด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 เข้าไปเสร็จปุ๊บ เอฟ ที พี เท่าไหร่ heart rate เท่าไหร่นะครับแล้วทุกครั้งที่เวลาที่จะ sync ข้อมูลเนี่ยนะก็จะต้องเอาสายมาเสียบ sync ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นอะไรที่มันไม่สะดวกมากๆเลยนะครับท้ายที่สุดนะครับชิปส์และทีมงานเนี่ยนะครับก็ทำสิ่งนี้ขึ้นมาซึ่งมีชื่อว่า Wahoo Element ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ตัว bike computer เนี่ย ไม่ต้องเสียบสายเพื่อเชื่อมเชื่อมต่อข้อมูลเข้ากับคอมพิวเตอร์อีกต่อไปนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งเนี่ยสามารถทำผ่านทำได้ผ่าน over the air นะครับ โดยเชื่อมต่อกับแอปมือถือ การ set up ทุกอย่างสามารถทำได้ในมือถือ การ set up เอฟ ที พี การ set up เรื่องของ heart rate การ set up เรื่องของส่วนสูงน้ำหนักอายุใส่เข้าไปในมือถือ และทุกอย่างมันจะถูก reflect ผ่านมาที่ตัว head unit ตัวนี้นะครับ เท่านั้นนะยังไม่พอนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราขี่เสร็จแล้วเนี่ยนะเราสามารถ sync ride ของเราเนี่ยนะครับเข้าไปที่ Strava over the air ได้เลยทันทีนะครับ โดยที่สามารถไปลงได้ที่ Strava สามารถไปลงได้ที่แอปของ Wahoo เอง หรือแอปอื่นๆ อีกมากมายนะครับที่อยู่ในนั้นนะครับ และที่แสบที่สุดนะครับก็คือสามารถเอาไป sync ลง Garmin Connect ได้ด้วยในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบว่า Garmin ทราบแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันใช้แพลตฟอร์มของเรา เราทำกันยังไงดีนะครับ ซึ่งก็หลังจากเปิดตัวได้สักประมาณ หก เดือนนะครับ Garmin ก็ shut shutdown ตรงนี้ลงไปนะครับทำให้กาทำให้ Wahoo เนี่ยไม่สามารถ sync ข้อมูลเนี่ยนะครับลง Garmin Connect ได้อีกต่อไปนะครับ ซึ่งก็เป็นการแก้เกมกันนะครับ และหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ Garmin ก็มอง Wahoo เนี่ยเป็นคู่แข่งมาโดยตลอดนะครับผม แต่อย่างไรก็ดีนะครับ fast forward ผ่านมาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็มี สาม ทหารเสือนะครับจาก Wahoo Element ซึ่งเป็น generation ที่ สาม แล้วนะครับ ประกอบไปด้วยอย่างที่ หนึ่ง Wahoo Element Ace และอย่างที่ สอง Wahoo Element Roam สาม และอย่างที่ สาม ก็คือ Wahoo Element Bolt สาม นั่นเองนะครับ และใน Wahoo Element Generation ที่สามเนี่ยครับมีฟีเจอร์เด็ด ๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานร่วมกันกับ Google Map นะครับ การแชร์ ride แล้วก็การแชร์ route กับเพื่อนที่สนิทกันนะครับทำให้เราเนี่ยนะสนุกกับการใช้งาน Wahoo Element มากขึ้นนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆและประวัติของแบรนด์ Wahoo ถ้าท่านใดอยากให้ผมแบบรีวิวเรื่องแบรนด์อื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าทาง ALTA ยี่สิบสี่ ขายหรือไม่ได้ขายนะครับ ผมสามารถรีวิวให้ได้นะครับ เขียนเข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ